เป็นต้นแบบเอานำ โรงเรียนบวรคณารามมาเนาะแล้วก็ มารู้สึกว่าบูมหรือว่า ได้พัฒนาที่ที่ที่เด่นกว่าของต้นฉบับจากอำเภอสีคิ้วเนาะทำให้มีการขยายผลทั้งร้อยแก่นสามสิ่งของพวกเราในเขตอนามัยเขตเจ็ดของพวกเรานะก็คือนี่สิ่งที่เราก็ภาคภูมิใจในการทำงานในปัจจุบันนี้เนาะทีนี้ก็ในอนาคต อนาคตนี้เราก็จะมีการต่อยอดและก็ขยายผลเนาะ จากการต่อยอดจะขยายผลกิจกรรมเหล่านี้ได้ก็ต้องอาศัยความร่วมมือ ทางด้านวิชาการกับทางมจรขอนแก่นของพวกเราเนาะเพื่อหนึ่งเพื่อบ่มเพาะ ทรัพยากรมนุษย์ให้มีคุณภาพ แล้วก็เปี่ยมล้นไปด้วยคุณธรรมนะแล้วก็มีการรับผิดชอบต่อสังคม สังคมในแนวทางของสังฆะเพื่อสังคมนะสังฆะเพื่อสังคมด้วยด้วยการ